สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ลงฟอนต์นะครับ ฟอนต์ต่างๆนะครับ ในสำหรับ Windows 7 นะครับ หลายคนนะครับที่เป็นพวก graphic design นะครับ หรือว่าคนที่ชอบแต่งรูปนะครับ แล้วต้องการใส่ signature หรือลายน้ำลงไปในรูปของเรา หรืออยากได้ฟอนต์สวยๆ เอาไว้ทำงานส่งอาจารย์นะครับ ก็ เราสามารถไปดาวน์โหลดฟอนต์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มาลงใน Windows 7 นะครับ แต่ถามว่าวิธีการลงฟอนต์นั้นนะครับ ลงอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าเว็บฟอนต์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน Google นะครับ ลอง search คำว่าฟอนต์ใน Google ดูก็ได้ครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดฟอนต์ลงมานะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเห็นเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นไอคอนที่เป็นไอคอน A นะครับ ตัวนี้เป็นฟอนต์ต่างๆเห็นไหมครับ Type มันจะเป็น Open Type Font File นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ต่างๆ ที่เราจะเพิ่มเติมไปจากฟอนต์ standard ที่อยู่ใน Windows 7 นะครับ วิธีการเพิ่มนั้นเพิ่มอย่างไรนะครับ เรามาดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับในการเพิ่มนะครับ ก็คือให้กดมาที่ปุ่ม Start แล้วก็มาที่ Control Panel นะครับ จากนั้นก็ให้ตรงนี้เลือกเป็น View by ที่เป็น Smile Icon นะครับ แล้วตรงนี้จะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Font นะครับ จากนั้นในนี้เห็นไหมครับ มันจะมีฟอนต์ต่างๆ ที่ถูกทำการติดตั้งเรียบร้อย จากนั้นให้เราเปิดหน้าต่างของฟอนต์ของเรานะครับ ก็ถ้าเราต้องการลงฟอนต์แบบทีละเยอะๆนะครับ หลายๆฟอนต์สมมุติในที่นี้มี 1 2 3 4 4 ฟอนต์นะครับ ก็ให้ทำการคลิกเมาส์ลากให้มันคุม ทุกฟอนต์นะครับ จากนั้นก็ คลิกซ้ายโยน ลงมาไว้ในตัวฟอนต์ที่เป็นในส่วนของ Control Panel ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการติดตั้งฟอนต์ทั้ง 4 ฟอนต์นะครับ หรือว่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งฟอนต์อีกแบบหนึ่งสำหรับฟอนต์เยอะๆนะครับ แต่ถ้าเรามีแค่ฟอนต์เดียวนะครับ เราไม่ต้องมาเปิด Control Panel ก็ได้นะครับ ก็ให้ เปิดไฟล์ฟอนต์ขึ้นมา จากนั้นก็ให้แค่คลิกขวานะครับ ก็เลือก Install นะครับ แค่กด Install นะครับ มันก็จะได้เลย แต่พอดีอันเนี้ย มันฟ้องว่ามีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้ครับ ก็ฟอนต์สำหรับ ที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับสำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งฟอนต์ได้เหมือนกัน ก็แค่คลิกขวาแล้วก็ install ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการลงฟอนต์ใน Windows 7 เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ